รวม สิบสอง เหตุผลที่ทำให้ทำไมควรรอ iPhone 17 สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ รวม สิบสอง เหตุผลที่ทำให้ทำไมควรรอ iPhone 17 เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ Apple กำลังพัฒนา iPhone รุ่นต่อไป และทดสอบอีกหลาย ๆ รุ่นในอนาคต พร้อมกับซัพพลายเออร์หลายรายในเวลาเดียวกัน ก็ทำให้มีข่าวลือมากมายเกี่ยวกับ iPhone รุ่นใหม่ต่อเนื่องกัน เช่นเดียวกับ iPhone 17 ที่จะเปิดตัวในปีต่อไปก็มีหลายเหตุผลที่ควรรอซื้อครับ iPhone 17 Air Apple วางแผนจะดีไซน์ iPhone 17 มีตัวเครื่องที่บางลง และอาจจะใช้ชื่อว่า iPhone 17 Air แทนที่จะเป็น iPhone 17 Plus ซึ่งการเปลี่ยนแปลงลงท้ายด้วยชื่อ Air ดูจะทำให้เบา และบางเป็นพิเศษเหมือนกับ iPad Air ใช้ก็เป็นได้ โดย iPhone ที่บางที่สุดของ Apple คือ iPhone หก ที่มีความบาง หกจุดเก้า มิลลิเมตร ซึ่งต้องรอดูกันว่า iPhone 17 Air จะบางกว่านี้หรือไม่ เพราะมีข่าวลือว่าจะมีขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว และอาจจะมาแทนที่รุ่น iPhone 17 Plus แต่เรื่องนี้ยังไม่ได้รับการยืนยัน การออกแบบโดยใช้อลูมิเนียมทั้งหมด Apple กำลังวางแผนที่จะนำอุปกรณ์ทั้งหมดกลับมาใช้วัสดุอลูมิเนียมอีกครั้งใน iPhone 17 โดย iPhone 17 Pro จะมาพร้อมกรอบอลูมิเนียมที่เป็นระดับ High-End ครั้งแรก นับตั้งแต่เริ่มแยกความแตกต่างระหว่างรุ่น Pro และรุ่นไม่ใช่ Pro ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เพราะกรอบอลูมิเนียมมักจะนำไปใช้กับรุ่นระดับล่าง เช่น iPhone เอส อี และ iPhone 16 แต่รุ่น Pro จะใช้กรอบ Stainless Steel จนกระทั่งถึง iPhone 15 Pro ที่เปิดตัวเครื่องไทเทเนียมครั้งแรก รอยนูนของกล้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า iPhone 17 Pro จะมาในดีไซน์ด้านหลังใหม่ที่ผสมผสานระหว่างอลูมิเนียมและกระจก โดยครึ่งบนของด้านหลังจะเป็นอลูมิเนียม และมีรอยนูนอยู่กล้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่ทำจากอลูมิเนียมแทนกระจก ทรี ดี แบบเดิม ส่วนครึ่งหลังจะยังคงเป็นกระจกเพื่อให้สามารถชาร์จแบบไร้สายได้ ขนาดจอแสดงผลใหม่ ปีนี้ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max มีขนาดหน้าจอใหญ่ขึ้น โดยเพิ่มจาก หกจุดหนึ่งสอง นิ้ว และ หกจุดหกเก้า นิ้ว เป็น หกจุดสองเจ็ด นิ้ว และ หกจุดแปดหก นิ้วตามลำดับ ทำให้ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่า Apple จะนำขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่า หกจุดสองเจ็ด นิ้วมาใช้กับรุ่นมาตรฐานของ iPhone รุ่นใหม่ ส่วน iPhone 17 Air อาจจะมาพร้อมขนาดหน้าจอสัดส่วนใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ProMotion Always on Display Apple ตั้งใจที่จะขยายโปรโมชั่นให้กับ iPhone ทุกรุ่นในปี สองพันยี่สิบห้า โดยทุกรุ่นจะเพิ่มอัตราการรีเฟรชเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เพื่อการเลื่อนหน้าจอที่ราบรื่นยิ่งขึ้น หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแค่รุ่น Pro ที่ทำได้ โดยจอโปรโมชั่นจะทำให้หน้าจอ iPhone 17 และ iPhone 17 Air สามารถปรับอัตราการรีเฟรชให้มีประสิทธิภาพในการใช้พลังงานน้อยลงเหลือเพียง หนึ่ง เฮิรตซ์เท่านั้น และจะทำให้เข้าสู่โหมด Always On ได้ทั้งนาฬิกา วิดเจ็ต การแจ้งเตือนและวอลเปเปอร์ของหน้าจอล็อกได้ แม้ว่าอุปกรณ์จะถูกล็อกอยู่ก็ตาม ชิป Wi-Fi เจ็ด ที่ออกแบบโดย Apple iPhone รุ่น High-End ในปี สองพันยี่สิบห้า จะมาพร้อมกับชิป Wi-Fi เจ็ด ที่ออกแบบโดย Apple เป็นครั้งแรก และจะทำให้สามารถส่งรับข้อมูลผ่านแบนด์ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ และ หก กิกะเฮิรตซ์ พร้อมกันด้วยเราเตอร์ที่รองรับ ส่งผลให้ความเร็ว Wi-Fi เร็วขึ้น ความหน่วงต่ำ การเชื่อมต่อที่เชื่อถือได้มากขึ้น เพราะ Apple เตรียมจะลดการพึ่งพาซัพพลายเออร์เช่น Broadcom ซึ่งปัจจุบันจัดหาชิป Wi-Fi และ Bluetooth รวมกันสำหรับ iPhone ให้กับ Apple เลนส์ telephoto สี่สิบแปด เอ็ม พี เลนส์ telephoto สี่สิบแปด เมกะพิกเซลที่อัปเกรดบน iPhone ระดับ High-End จะได้รับการปรับให้เหมาะสมเพื่อใช้งานกับ Vision Pro ของ Apple ทำให้ iPhone 17 Pro Max จะเป็น iPhone รุ่นแรกที่มีระบบกล้องด้านหลังที่มีเลนส์ สี่สิบแปด เมกะพิกเซล เลยทำให้จับรายละเอียดภาพได้มากขึ้น กล้องเซลฟี่ ยี่สิบสี่ เอ็ม พี iPhone 17 จะมีกล้อง ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซล พร้อมเลนส์ หก ชิ้น พร้อมกับความละเอียดที่อัปเกรดเป็น ยี่สิบสี่ เมกะพิกเซล บน iPhone 17 ที่จะช่วยให้ภาพถ่ายยังคงคุณภาพเดิมแม้จะครอบตัดซูมเข้าก็ตาม และเลนส์ หก ชิ้นจะช่วยจับรายละเอียดภาพได้ละเอียดกว่าเดิมด้วย หน้าจอป้องกันรอยขีดข่วนและป้องกันแสงสะท้อน iPhone 17 ทุกรุ่นจะมาพร้อมหน้าจอป้องกันแสงสะท้อนที่ทนต่อรอยขีดข่วนได้มากกว่า Ceramic Shield ของ Apple ที่ใช้กับ iPhone 15 แม้ iPhone 16 จะมี Ceramic Shield รุ่นที่ทนทานแล้ว แต่ iPhone 17 จะมีชั้นที่ป้องกันรอยขีดข่วนได้มากกว่า และแสงสะท้อนด้วย แต่ยังไม่ชัดเจนว่า Apple กำลังวางแผนที่จะนำ Gorilla Glass Armor ที่ Samsung ใช้กับ Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาใช้หรือไม่ หน่วยความจำเพิ่มมากขึ้น iPhone 17 อย่างน้อยหนึ่งรุ่นจะมาพร้อมกับแรม สิบสอง กิกะไบต์ ซึ่งมีทั้งข่าวลือว่าจะเป็นรุ่น Pro สอง รุ่น หรือไม่ก็แค่รุ่น Pro Max รวมถึง iPhone 17 Series ทั้งหมดด้วย Dynamic Island ที่แคบลง ในปี สองพันยี่สิบห้า iPhone 17 จะมี Dynamic Island ที่แคบลงเนื่องจากอุปกรณ์ใช้ Beta Lens ที่เล็กกว่าสำหรับระบบ Face ไอ ดี และอาจเป็นครั้งแรกที่ Apple จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับฟีเจอร์เกาะหรรษาตั้งแต่เปิดตัวมากับ iPhone 14 Pro ในปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้ โปรเซสเซอร์ เอ สิบเก้า เพราะ Apple จะอัปเกรด iPhone ด้วยเทคโนโลยีชิปที่เร็วขึ้นและประสิทธิภาพมากขึ้นทุกปี อย่าง iPhone 17 จะได้รับชิป สอง นาโนเมตรรุ่นถัดไปของ ที เอส เอ็ม ซี แต่เทคโนโลยีชิป เอ สิบเก้า จะถูกแบ่งให้ใช้งานต่างรุ่นกัน โดยคาดว่า iPhone 17 Pro และ iPhone 17 Pro Max จะใช้ชิป เอ สิบเก้า Pro ส่วน iPhone 17 และ iPhone 17 Air จะใช้ชิปมาตรฐาน โดยการผลิตมีจำนวนมาก กำหนดจะเริ่มในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ที่มา MacRumors Apple เริ่มหารือเกี่ยวกับสโมสรกีฬาเพื่อพัฒนาระบบถ่ายทอดสดแบบนั่งในสนามผ่าน Apple Vision Pro จุดขายสำคัญของ Headset Apple Vision Pro คือการแสดงวิดีโอแบบ Immersive ที่ให้ความรู้สึกสมจริงเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น และกรณีนำไปใช้งานหนึ่งที่น่าจะทำให้คนสนใจมากขึ้น คือการดูถ่ายทอดสดกีฬาที่ให้บรรยากาศเหมือนนั่งอยู่ในสนาม มีรายงานจากมาก้าสื่อของสเปน โดยอ้างอิงคำพูดของเฟอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรฟุตบอลเรอัลมาดริดบอกว่าทุกคนต่างต้องการชมการแข่งขันในสนามซานติอาโกเบอร์นาบิวทำให้ตอนนี้ทางสโมสรกำลังเจรจากับ Apple เพื่อให้แฟนบอลสามารถใส่แว่นตาแล้วนั่งชมการแข่งขันได้เหมือนกับนั่งอยู่ในสนามทำให้สนามซานติอาโกเบอร์นาบิวมีความจุที่ไม่มีข้อจำกัดอีกต่อไป อย่างไรก็ตามเปเรสไม่ได้ลงรายละเอียดว่าการเจรจาตอนนี้อยู่ในขั้นตอนใด และในทางเทคนิคต้องทำอย่างไรเพื่อให้รองรับการถ่ายทอดสดแบบ Immersive นี้ ซึ่งหากทำออกมาแล้วอาจเป็นจุดขายสำคัญที่ทำให้ความต้องการ Vision Pro มีมากขึ้น ที่มา ไนน์ทูไฟว์ Mac รวมรายชื่อผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่เลิกผลิตในปีนี้ ไม่มีวางจำหน่ายที่ Apple Store อีกต่อไป ไม่กี่เดือนที่ผ่านมา Apple ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ มากมาย ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงปลายเดือนตุลาคม อย่างไรก็ตาม ผลิตภัณฑ์รุ่นเก่าก็ถูกเลิกผลิตด้วยเช่นกัน ซึ่งนับได้ สิบห้า รุ่น โดยมีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง iPad mini หก สอง เคสผ้า FineWoven สำหรับ iPhone สาม MacBook Pro รุ่นชิป เอ็ม สาม สี่ Mac mini รุ่นชิป เอ็ม สอง ห้า iMac รุ่นชิป เอ็ม สาม หก iPhone สิบห้า Pro เจ็ด iPhone สิบห้า Pro Max แปด iPhone สิบสาม เก้า Magic Mouse เวอร์ชัน Lightning สิบ Magic Trackpad เวอร์ชัน Lightning สิบเอ็ด Magic Keyboard เวอร์ชัน Lightning สิบสอง Apple Watch Series เก้า สิบสาม AirPods สอง สิบสี่ AirPods สาม สิบห้า AirPods Max เวอร์ชัน Lightning ถึงแม้ผลิตภัณฑ์ที่มีรายชื่อข้างต้นจะไม่สามารถหาซื้อได้จาก Apple Store เนื่องจากถูกเลิกผลิตไปแล้ว แต่ยังพอหาซื้อได้ตามร้านค้าปลีกทั่วไป ที่มา MacRumors และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ